หลังเมาซูโดเอฟดีมาหรือเปล่าเนี่ย เมื่อวานใครไปขอนแก่นมาบ้างครับลืมถาม โอ้กลับมาบ้านกลับมากรุงเทพเป็นยังไงอ่ะ ฮะ นั่งรถทัวร์ รถตู้ ไม่ได้นอน แล้วทำไมบนรถไม่นอน อ๋อ นอน อดทนนิดนึงอดทนนิดนึงนะครับ ตอนแรกเขายิ่งจะไปจัดอยู่ขอนแก่นเขาก็เลยว่ามาจัดกรุงเทพนี่แหละเขาไม่อยากให้ตัวเองลงไปขอนแก่นเยอะมันจะ ลำบาก ครับ นะฮะก็เลยขึ้นมาจัดกรุงเทพละกันอะไรอย่างนี้นะครับสนุกไหมครับเมื่อคืน สนุกเนาะนะครับไปเพลงเพิ่มไม่ได้ซ้อมอ่ะไปพูดอย่างเดียวเมื่อวาน ร้องผิดร้องถูกบ้างนสพปจ ใครยังไม่ได้ดูต้องไปติดตามดูในคลิปเอานะ ร้องอีกอยู่แต่ร้องอีกอยู่ใจเย็นดิ มันประเภทเดียวกันเมื่อวานก็เด็กมาป้วนเปี้ยนหน้าเวทีแล้วก็ พูด ฮะ ลูกอาจารย์นั่นแหละวันนี้อาจารย์ไม่อยู่ไง เด็กมาป้วนเปี้ยนคุยกันเธออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไหมไม่ได้เกรงใจคนอยู่บนเวทีเลย อันนี้ก็แล้วอีกแล้วอีกแล้วอีก ฮะ ฟ้องเลยคณะทันตะไม่ใช่คณะแพทย์ คิดหลุดไปซวยอีกเนี่ยอย่าเอาไปเผยแพร่นะเดี๋ยวอาจารย์ว่า อาจารย์เขาก็มาสอนคณะแพทย์อยู่พูดไปงั้นแหละนะครับ ก็วันนี้ก็ มันก็ใกล้จะจบแล้วเนาะนะครับ นี่เสร็จนี่นิดตีว่ากลับบ้านไปเรียนต่อพรุ่งนี้อีก นะครับมันก็เลยได้จัดตั้งแต่กลางวันมันก็เลยจัดเลิกเย็นไม่ได้นะครับเพราะติดกับไปเรียนอีกนะฮะพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เปิดเทอมกันแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนกันแล้วนี่ครับก็ต้อง ตั้งใจเรียนเด้อ นะ ตั้งใจเรียนเอาเกรดดีๆมานะ เกรดดีนั่นแหละ เกรดดีนั่นแหละ โอเค มันจะเหลือเพลงสุดท้ายแล้ว ครับ พอ หมดนี่แล้วหมดเลยเหรอหรือว่าไง นี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนี่ก็เขินเหมือนกันอยู่คนเดียวบนเวที ยืนเฉยๆเพื่อตาย ก็นะครับก็ เป็นว่า เพลงที่จะร้องต่อไปนี้นะครับก็เป็นเพลง พูดได้เลยว่าเพลงที่ริทตั้งใจที่สุดนะครับตั้งแต่มีทุกเพลงออกมานะครับเพลงนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ คือเหมือนกับว่าเพลงเนี่ยมันจบแค่2ฮุกนะตอนแรกเพลงนี้เนี่ยมันจะจบแค่2ฮุกเสร็จปุ๊บ ริทฟังแล้วเพลงมันสั้นๆแล้วมันแบบ ยังไงไม่รู้แล้วเสร็จปุ๊บอยากได้ท่อนเพิ่มนะฮะก็เลย ขอพี่เขาว่าพี่เดี๋ยวริท ขอแต่งท่อนเพิ่มสักหนึ่งท่อนได้ไหมนะครับแล้วก็ให้เพลงมันจบยาวขึ้นกว่านี้หน่อยให้เพลงมันมีอะไรขึ้นกว่านี้นะครับก็ รอบแรกได้จูเนียร์นะครับได้น้องจูเนียร์มาช่วยดีดกีตาร์ให้นะครับแล้วก็ช่วยกันแต่ง รอบแรกก็แต่งไม่ผ่านนะครับเขาบอกว่ามันแถเกินไปนะครับ คือแบบมันเหมือนอยากได้เนื้อเพลงเกินไปอะไรเงี้ย จำไม่ได้แล้วรอบแรกนะครับเขาบอกแถก็เลยเปลี่ยนให้จูเนียร์กลับไปพักก่อนละกันจูเนียร์ ก็เลยไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนที่โรงเรียนเก่าโรงเรียนเดียวกันมาช่วยดีดให้หน่อยเพื่อนก็มาช่วยดีดนะครับแล้วก็ช่วยกันแต่งจนได้ ท่อนที่มันปรากฏอยู่ในเพลงนี้ออกมานะครับจนได้เพลงนี้ก็จากตอนแรกจะทำเป็นแค่เพลงโปรโมทเฉยๆก็กลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศ ครับก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนอีกนั่นแหละครับที่ ช่วย ขอช่วยดันนะครับช่วยทุกอย่างจนเพลงนี้มันติดชาร์ตติดอันดับดาวน์โหลดติดทุกอย่างเลยนะครับจากเพลงที่ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเพลงนี้ออกมาเนี่ยคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเราล่ะคนที่ไม่ได้ติดตามผลงานเราล่ะเขาจะฟังแล้วเขาจะอินด้วยไหมอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าผลมันก็มากกว่านั้นมันก็เกินคาดกว่านั้นกลายเป็นว่าคนที่เขาไม่ได้มารู้เรื่องอะไรกับเขาเขาก็กลายเป็นรับรู้กับเราไปอะไรเงี้ย ทุกคนถามเหมือนกันว่า กลับมาเรียนแล้วเหรอกลับมาเรียนแล้วเหรอเห็น MV กลับมาเรียนแล้วเหรออะไรเงี้ย คำถามเดียวกันหมดเลยกับการดู MV นะครับก็ เอาเป็นว่าไปฟังเพลงนี้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วยร้องดังๆด้วยครับ เพลงมา นี่เราจะร้องแบบมีความสุขสดใสนะครับโอเคนะ
นาทีสุดท้ายของการพบกันก็เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป ในช่วงดี ให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืนเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและต้องมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่เจือจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืนเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและต้องมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆ
ดังๆนะครับ
รอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะคอยเธอแม้นานเท่าไรเพราะว่ารักที่เคยให้ใครหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมายเธอจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักษาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับ เต็มอิ่มนะครับ